การทำราเมงเส้นสด เขาก็จะเอาแผ่นแป้งนะครับ เข้าไปในเครื่องนะแล้วก็จะรีบออกมาเป็นเส้นแบบนี้เลย นี่เส้นสดสไตล์ร้านฮาลารุราเมงเลย นี่สลามอะลัยกุมครับ
ครับอะลัยกุมสลามครับแชมป์นะครับเป็นเจ้าของร้านฮาลาลุราเมงนะครับ
ร้านเปิดมานานยังครับบัง
ปลายปีที่แล้วครับ ประมาณช่วงเดือนตุลา
เกือบปีแล้วนะ
ใช่
ถ้ามาแล้วเนี่ยเมนูที่ห้ามพลาดคืออะไรบัง
แต่ตัวขายดีสุดก็จะเป็นฮาลาลุครีมราเมง พยายามมีเป็น special menu ทุก ๆ เดือน อย่างช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นตัวต้มยำกุ้งแม่น้ำ
โอ้เดี๋ยวต้องลองนะ
เราก็เน้นให้ลูกค้าแบบเป็นราคาที่จับต้องได้เนาะ
แล้วมีโอกาสไปเปิดกรุงเทพไหมบัง
ก็ดูดูอยู่ครับ
ดูดูอยู่นะ
ดูดูอยู่ดูดูอยู่
รอเลยนะ คนกรุงเทพรอเลยนะครับ
ครับ
ฮาลารุครีมราเมงเป็นเมนู signature อีกเมนูของร้านเขาเลยนะ นี่ หอมน้ำซอสครีมเขามากเลย
ราเมงต้มยำกุ้งแม่น้ำครับ
คือเป็นอาหารญี่ปุ่น แต่เป็นรสต้มยำเหรอ
ใช่ครับ
เขาก็จะราดน้ำต้มยำนะครับ นี่ครับได้แล้ว signature ของที่ร้านเขาเลย อันนี้ผมคลุกไปเลยนะครับ ซอสครีมของเขาบิสมิลลาห์ juicy มากเลยนะ คือตัวไข่กุ้งอ่ะพอเวลากินเข้าไปนะ มันจะมี texture แบบกรอบกรุบๆอยู่ในปาก ราเมงกุ้งแม่น้ำ burn ไฟ เครื่องไม่หนักไป เครื่องกำลังดีหอมกลิ่นเครื่องต้มยำเขาอะ กุ้งตัวใหญ่มาก มันกุ้งแบบเยิ้มๆเลย อันนี้คือมันกุ้งนะ เมนูราเมงต้มยำกุ้ง burn ไฟอ่ะเขามีเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะ เป็นแบบ special ใครที่เห็นคลิปนี้ยังอยู่ในเดือนกรกฎาคมมาลองกันนะครับ เขามีเป็น appetizer ด้วยทามาโกะโทฟุเป็นเป็นไข่ขาวทอด พอมองครั้งแรกเหมือนเต้าหู้ทอด
ใช่ครับ
แต่เนื้อข้างในมันจะแตกต่าง เฮ้ย อร่อยนะ อันนี้คือเมนูอะไรนะครับเชฟ
Crispy Bite ครับ
มันคืออะไรอ่ะ
ด้านล่างจะเป็นสาหร่าย ส่วนด้านบน smoked ham ไก่
spicy นะ ชอบมากเลยเกี๊ยวซ่าไก่ ทอดไงให้มันเป็นแผ่นอย่างนี้อ่ะเชฟ
เป็นสูตรของร้านครับ
สูตรอีกแล้วไม่ยอมบอกนะ ผม spicy มิโซะราเมงนี่ นี่ นี่เนื้อชาชู นุ่มมากอ่ะ คือตัวน้ำเขาอ่ะจะเผ็ดเผ็ดสไตล์แบบญี่ปุ่นว่าไม่ได้เผ็ดร้อนเผ็ดแซ่บอะไรขนาดนั้นนะหอมหอมปลา อันนี้ผมลองเป็นมิโซะราเมงจะเป็นน้ำซุปปลา เส้นเขา สาหร่ายวากาเมะ โทริไพตันราเมง คือน้ำซุปเขาเขาใช้น้ำซุปไก่ แล้วเอาไปเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวจนกระดูกมันแบบละเอียดอะแล้วก็มาเคี่ยวอีกทีหนึ่งให้แบบเข้มข้นนะครับ ทานคู่กันกับเมนมะ เมนมะคือหน่อไม้ ไก่ชาชูเขานุ่มมากเลยนะ ฮาลารุเอบิราเมง เป็นน้ำซุปแบบกุ้ง lobster ด้วย เข้มข้นหอมหอมมันหวานมันกุ้งข้าวแกงกะหรี่ไก่ชุบแป้งทอดแกงกะหรี่เขาอะทำเองเหมือนกันนะ ชอบร้านเขาอย่างหนึ่งคืออะไรวะเขามีบาร์แบบนั่งกินอย่างเงี้ยเวลาเราสั่งเห็นเขาทำมันเป็น feel แบบโอมากาเสะนะแต่ว่าเป็นแบบ à la carte ในตัวแกงกะหรี่อ่ะมีตัวขิงแอปเปิลเชฟแกใส่เป็น dark choc ด้วยเพื่อเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็ความชัดของเครื่องแกงกะหรี่ ของหวานของที่ร้านเขามีเหมือนกันนะชอบมากเลยไดฟุกุ ว้าวสตรอเบอรี่เนี่ยเขาจะมีความแบบเปรี้ยวๆสไตล์เขาถั่วแดงเขาก็จะหวานๆแล้วก็แป้งไดฟุกุอ่ะมันๆเข้ากันมากส่วนนี้ ไดฟุกุชาเขียว นี่แป้งเขาแบบนุ่มหนืดมากเลยนะ อร่อยเครื่องดื่มของร้านเป็นแอปเปิลโซดานะครับ โมจินูเทลล่าเดี๋ยวผมลองกินกับไอศครีมดีกว่าเพราะว่าที่ร้านเนี่ยใครอยากกินของหวานเป็นไอศครีมก็ได้ด้วยเหมือนกันเป็นรสคาราเมล ดีมากเลยฟินของหวาน เอาเป็นว่าใครอยากมาลองร้าน Hararu Ramen มาได้เลยอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลกรุงเทพเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มแล้วก็คลิปหน้าจะพาไปฮารอยฮารอยที่ไหนต่อฝากติดตามด้วยครับ